สวัสดีครับ นี่เป็นอีกคลิปหนึ่ง จากร้านบ้านแบตเตอรี่นะฮะ คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับ เป็นรุ่นเครื่องชาร์จแบตเตอรี่อัตโนมัติรุ่น Tornado สี่พัน นะฮะ รุ่นนี้มีดีตรงไหน มีดีตรง โหมด repair แบตเตอรี่ ฟื้นฟูหรือฟื้นฟูแบตเตอรี่นะฮะ เครื่องนี้ทำอะไรได้บ้าง ทำสามารถชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่น้ำ แบตเตอรี่แห้งนะฮะ แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม แบตเตอรี่เจล แบตเตอรี่ อี เอฟ บี แบตเตอรี่ ลิเธียมนะครับ ลิเธียมนี่ ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ เพราะแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆ หรือรถรุ่นใหม่ๆเนี่ย หรือว่ารถไฟฟ้า งานไฟฟ้าเนี่ยจะใช้เป็นแบตลิเธียมหมดนะฮะ คุณสมบัติก็อย่างที่รู้กันนะครับ ลิเธียมไปค้นหา Google เอา เครื่องชาร์จนี้มันสามารถชาร์จได้แทบจะทุกแบตเตอรี่ ขออย่างหนึ่งคือ เป็นต้องเป็นแบตเตอรี่ หก โวลต์และ สิบสอง โวลต์นะฮะ ยี่สิบสี่ สามสิบหก ชาร์จไม่ได้นะครับ ชาร์จได้เฉพาะ หก โวลต์และ สิบสอง โวลต์นะฮะเพื่อนๆ คราวนี้เรามาดูรุ่น สี่พัน นะฮะ ที่เป็นรุ่นที่ขายดี เรามาดูหน้ากล่อง สเปคหน้ากล่องก่อนครับ สวยงามสวยสดนะครับ ปากคีบแข็งแรงนะครับ มี แจ็คต่อสายนะครับ เดี๋ยวเราเอาให้ดูกล่องชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับ ตั้งแต่แบตเล็กนะฮะ ห้า แอมป์ สิบ แอมป์ ไปจนถึงแบต หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ด้วยกันนะครับ ที่เป็นสเปคที่ข้างกล่องเขียนแนะนำไว้นะฮะ นะครับ เห็นไหมครับ car truck เป็นแบตรถ อาร์ วี แบต boat แบตเรือนะฮะ ได้หมด โอเค stage การชาร์จถึง สิบ step เลยนะครับ มันจะรู้ว่าแบตลูกลูกเนี้ยที่คุณเสียบชาร์จเข้าไปเนี่ย มันอยู่ในโหมดไหน อ่า มันอยู่ใน ใน ในโวลต์เท่าไหร่ แอมป์เท่าไหร่ ประสิทธิภาพแบตลูกนี้เหลืออยู่เท่าไหร่ ไอตัวเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ตัวเนี้ยฮะ รุ่น อ่า ทอร์นาโดรุ่นเนี้ย มันจะคำนวณเองแล้วทำการชาร์จอัตโนมัติ โดยการที่ ป้อนโวลต์และป้อนแอมป์อัตโนมัติเองนะครับ มันมี สิบ step นะครับ step แรก อ่า โวลต์แอมป์จะเท่ากัน step สองก็ว่ากันไปนะครับ ตาม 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 ตามผังเขาอะนะครับ อ่า เขาจะมีตัว อ่า คำนวณของเขาเอง มันเป็นเครื่องอัตโนมัติ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย ผู้หญิงใช้ง่าย ผู้ชายใช้ดีแหละครับ นะฮะ โอเคเนี่ยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยจะมีหมดเลยนะครับ ฟึบ กลับข้างนะ อ่า อันนี้ก็จะบอก นะครับ โหมด save โหมด ปิดขั้ว แล้วก็ แบตเตอรี่อะไรที่เราชาร์จ เดี๋ยวไปดูในกล่องครับ ปึ๊บ ขออนุญาตแกะ มาตรฐาน โอ้โห นะครับ อนุญาตเก็บกล่อง เปิดฝา นะครับปึ๊บ โอ้โห คู่มือ คู่มือเป็นภาษาไทย นะครับ มีคู่มือมาให้เรียบร้อยเป็นภาษาไทย นะครับ ใช้งานง่ายมากฮะ มีบ่งบอกทุกอย่างนะครับ ไปดูเอานะ เสร็จแล้วเป็นคู่มืออะไรเอ่ย เป็นคู่มือภาษาอังกฤษ คู่มือยุโรป ญี่ปุ่น มีหมดนะฮะ อันเนี้ย แม้กระทั่งอิตาเลียนดูดิครับ ฝรั่งเศสมีหมดนะครับ หนึ่งอีกคู่มือ มาดูเครื่องดีกว่า อยากดูเครื่อง ปึ๊บ อือหือ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ นะครับ ปึ๊บ นะครับ หน้าจอมีอะไรบ้าง หน้าจอมีเครื่องหมายตกใจ นะครับ ปุ่มเปิดเครื่อง แล้วก็สถานะแบตเตอรี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ โหมดสถานะคือ normal คือ สิบสอง โวลต์เนี่ย ตัวนี้จะชาร์จแบตเตอรี่ แบตน้ำ แบตแห้งนะฮะ แบต เอส เอ็ม เอฟ นะครับ หรือว่าเป็นพวกแบต อี จี เอ็ม เนี่ย ได้ทั้งหมดนี้เลยนะฮะ มันก็จะมี เอ จี เอ็ม ตรงนี้กับปุ่ม โหมดคูลอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเมืองนอกเป็นเมืองหนาว ถ้าใช้เครื่องนี้ เราต้องใช้โหมดนี้ในการชาร์จนะฮะ เพราะว่าอุณหภูมิติดลบอย่างเงี้ย ต้องใช้โหมดนี้เลย สิบสอง โวลต์โหมดนี้ แล้วก็เป็นแบต เอ จี เอ็ม รถยุโรปรุ่นใหม่จะเป็น เอ จี เอ็ม หมดนะฮะ สิบสอง โวลต์ small สิบสอง โวลต์ small คือ แบตเตอรี่ระหว่างลูกเล็กนะฮะ ห้า แอมป์ถึง สี่สิบห้า แอมป์ ห้าสิบ แอมป์ หน้า ใช้งานเนี่ย แบตเตอรี่ไม่เกินเก๋งกลางหรือกันนะฮะ ให้ใช้โหมดนี้ก็ได้ครับ ห้าสิบ แอมป์ หกสิบห้า แอมป์เนี่ยนะครับ โหมดนี้ นอกนั้นก็ทั่วไปนะครับ ส่วนมา หก โวลต์ หก โวลต์ ก็จะมีพวกแบตสำรองไฟแบตต่างๆ มีเยอะอยู่นะฮะ แบต หก โวลต์นี่ยังใช้มีกันยังใช้อยู่นะฮะ ใน ใน ในอุตสาหกรรมสำรองไฟ แม้กระทั่งแบตสำรองไฟเล็กๆนะฮะ สิบสอง โวลต์ลิเธียมนะฮะ เราปรับโหมดตัวนี้ อ่า แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยผมบอกว่าชาร์จได้ทั้งสองลิเธียมเลยนะครับ เราก็ปรับสถานะมาที่แบตลิเธียม อ่า แต่โหมดนี้สำคัญคือเป็นโหมด repair โหมดฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ ถ้าใครอยากฟื้นฟูแบตเตอรี่รถจอดนาน ในกรณีรถจอดนานนะฮะ เอ่อ แบตเก็บไฟได้น้อยนะครับ เอ่อ มีรถหลายคันนะเราจอดทิ้งไว้นานๆ เราควรจะใช้โหมดนี้เนี่ยนะครับ โหมด repair เนี่ยนะครับ โหมดฟื้นฟูเนี่ยครับ นะครับ เราต่อมาเรามาดู เขาจะมีปลั๊กให้ ยังไม่เป็นขั้วแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวน่าจะมีขั้วอยู่แล้วครับ สายยาว สอง เมตรประมาณนะครับ ยาว นะครับ อีกทั้ง สาย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ครับ ปึ๊บ นะ มีพอร์ตของเขา มีแจ็คของเขา อ่ะ มาดูข้างในกล่อง เอาโห อันนี้คือ สำหรับไว้ที่ในแบตเตอรี่ในรถเราเลยฮะเพื่อความสะดวกสบายตรงที่ว่าตัวนี้ใส่ขั้วลบ นะตรงนี้ใส่ขั้วบวกนะครับที่แบตเตอรี่แล้วจะมีแจ็คตรงนี้ นะครับไว้เสียบชาร์จแบตเตอรี่โดยที่ว่าไม่ต้องเอาปากคีบมาคีบนะครับติดรถไว้เลย มีฟิวส์กระบอกฟิวส์ครับรองรับเผื่อฉุกเฉินฟิวส์ตัวนี้จะขาดก่อนสิบแอมป์นะฮะตัวเล็ก นะครับ แล้วก็จะมีอ่าปากคีบพระเอกของเราปากคีบที่คงทนแน่นหนา นะครับแน่นมากครับงานดีมากเข้างานดีมากครับ ในการใช้งาน ดูนะฮะดูนะฮะ เอามือแหย่คือไม่ได้อะเจ็บเลยครับหนีบเจ็บเลยฮะไม่เหมือนทั่วไปเห็นไหมครับมีฟิวส์ อย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็มีแจ็ค แจ็คต่อยังไงจากเครื่องนะฮะเครื่อง นะครับ เราเปิดตัวนี้ออกมาก่อนตัวปิดเสร็จแล้วใส่แจ็คเข้าไป นะครับ ง่ายไหมฮะ มันก็จะแน่นของมันและทำการชาร์จได้เลย คีบกับแบตเตอรี่ชาร์จได้เลยนะครับนี่ โอเคไหมครับง่ายนะในการถอดแจ็คออกมา กดตัวนี้ นะครับกดตัวกิ๊บล็อกนี่ถามว่าเราจะเสียบถูกไหมถูกครับเพราะว่าตัวนี้มันถ้าเราเสียบผิดด้านเนี่ย มันจะเสียบไม่เข้าเลยเพราะว่าเห็นไหมฮะมันจะเป็นรูป รูปทรงกลมกับรูปคางหมูเห็นไหมยัดกลับฝั่งก็ยัดยังไงก็ยัดไม่ได้นะครับมันมี safety ของมันไว้แล้วนะครับ ใช้งานก็เสียบปลั๊กโอเคนะครับแน่นหนา โอ้โห มาตรฐานอย่างนี้ เพื่อนๆต้องมีติดไว้แล้วครับผมแนะนำรุ่นทอร์นาโด สี่พัน นะครับสำหรับรถมอเตอร์ไซค์เล็กไปถึงใหญ่บิ๊กไบค์นะฮาร์เลย์นะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้หมดนะครับ ยันไปทางรถบรรทุกได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์นะครับมีโหมดฟื้นฟูแบตเตอรี่ด้วยนะครับแล้วทำงานปลอดภัยในการคีบขั้วผิดด้านนะครับบวกลบ คุณผู้หญิง พี่ผู้หญิงเพื่อนผู้หญิงนะฮะคีบผิดลบเป็นบวกบวกลบมันจะขึ้นสถานะไฟเตือนโชว์เลยครับว่าเรามีปัญหาและว่าเราคีบผิดขั้วไหมเราก็ทำการดูแล้วก็คีบให้ถูกต้องสีแดงบวกสีดำลบนะครับง่ายๆใช้งานง่ายมากครับอยากจะแนะนำราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับเดี๋ยว คลิปนี้เป็นรุ่น Tornado สี่พัน นะครับแล้วก็มีโหมดฟื้นฟูแบตเตอรี่นี่เด่นๆมากเลยนะฮะสิบ stage สิบสถานะในการ กระบวนการของเขาในการฟื้นฟูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีการใช้งานนะครับรุ่น สี่พัน และรุ่น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ โอเควันนี้ฝากไว้ด้วยครับอันนี้ปุ่มโหมดนะครับเพื่อจะปรับโหมดพวกนี้ พรุ่งนี้ปรับสนุกแน่ครับขอบคุณครับผม